คุณจารุณีค่ะ คุณแม่มีใจยึดมั่นอยากทำบุญกฐินมากถึงขั้นว่าตายตาไม่หลับถ้าไม่ได้ทำ แต่ด้วยยังไม่สะดวกด้านทุนทรัพย์ ด้วยตอนนี้ลูกมาติดตามพระอาจารย์ยิ่งรู้สึกไม่อยากให้คุณแม่มาหมกมุ่นทุกข์เพราะเรื่องนี้จะมีวิธีแนะนำอย่างไรดีเจ้าคะ โอเค เดี๋ยวพระอาจารย์จะแนะนำแล้วเดี๋ยวฝากคุณจารุณีเปิดท่อนนี้ให้คุณแม่ฟังเลยนะคะ
แนะนำ คุณแม่ฟังนะบุญที่เกิดจากการทำกฐินแม้จะมีอานิสงส์มากตามการที่คุณแม่เคยได้ยินได้ฟังมาจากที่ไหนก็ตามที่ว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างไรที่ไล่อานิสงส์ต่างๆที่คุณแม่อยากจะทำเนี่ยพระอาจารย์อยากจะแนะนำว่า บุคคลผู้น้อมจิตเข้าสู่กระแสพระรัตนตรัยด้วยบทระลึกถึงพระรัตนตรัยที่ว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าระลึกย้ำๆซ้ำๆอย่างนี้ติดต่อเนื่องกันจนให้บทนี้แนบอยู่กับจิต เมื่อบทนี้แนบอยู่กับจิตได้แล้วจิตจะสามารถสัมผัสกับกระแสพระรัตนตรัยได้ อานิสงส์ของการระลึกถึงพระรัตนตรัยนี้มีอานิสงส์มากกว่าการทำกฐินถึง100ครั้งมีอานิสงส์มากกว่าสร้างโบสถ์ถึง100หลังมีอานิสงส์มากกว่าการสร้างเจดีย์ 1,000 เจดีย์ ฉะนั้นขอให้คุณแม่รับรู้ถึงอานิสงส์ของการระลึกถึงพระรัตนตรัยนี้แล้ว ยึดให้จิตเรายึดเกาะอยู่กับพระรัตนตรัยนี้ ก็เพียงพอในการที่จะเป็นบุญเป็นกุศลในจิตของเราแล้ว นะ ขอให้คุณแม่มีความตั้งใจ และทำตามที่พระอาจารย์แนะนำไว้นี้
ค่ะและเห็นในพุทธประวัติก็เคยมีคนที่เขายากจนแล้วเขาทำร่วมกฐินเนี่ยแม้เพียงเข็มกับด้ายใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็เป็นบุญมหาศาลแล้วใช่ไหมคะชื่อนายทุกขตะหรือเปล่าลูกจำผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ครับ
นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นประธานนะคะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้แล้วก็สิ่งที่เหนือกว่ากฐินก็คืออย่างที่พระอาจารย์บอกด้วยนั้นบางทีถ้าเกิดใจเรายึดมั่นมากๆลูกเคยฟังทำ เรื่องเล่าของครูบาอาจารย์ในอดีตนะคะพระอาจารย์ว่า ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านไปเจอเป็นเหมือนเป็นเปรตที่เฝ้าโบสถ์ แล้วพอไปถามก็คือเป็นเจ้าของโบสถ์เนี่ยแหละ แต่จิตเนี่ยที่ทำบุญเนี่ยจิตดันไปยึดมั่นกับโบสถ์ที่ตัวเองทำหนักมากเลยแล้วตัวเองก็ดันตายไปก่อนก็เลยกลายมาเป็นเปรตเฝ้าอยู่ที่โบสถ์ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นบางเรื่องถ้าเราสุดโต่งไปไม่วางไม่ปล่อยบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นโทษได้ถ้าทำอย่างถูกต้องก็ทำอย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะจริงๆแล้วการระลึกถึงพระรัตนตรัยนี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นกุศลมากกว่าอย่างมากเลย นะคะ